หลายจังหวัดในวันนี้ครับพุทธศาสนิกชนนะครับทำบุญตักบาตรถวายเทียนจำนำพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปีนี้แหละครับ ที่ศาลาพิบูลธรรมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเทียนจำนำพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระสุธรรมมุนี เป็นประธานสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีโดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายเทียนจำนำพรรษาตักบาตรถวายเทียนจำนำพรรษาผ้าอาบน้ำฝนและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษา ที่ศาลาบริหารกิจการคณะสงฆ์วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์นายธวัชชัยเลี้ยงประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและพุทธศาสนิกชนที่หิ้วปิ่นโตหิ้วตะกร้าใส่อาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนพร้อมสิ่งของต่างๆหลั่งไหลมาทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชากันเป็นจำนวนมากโดยต่างมาทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมปล่อยปลาและร่วมต่อแถวหล่อเทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วย ขณะที่บริเวณโบสถ์หลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิจิตรก็มีพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยเดินทางเข้ามากราบสักการะและถวายสังฆทานกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เทศบาลเมืองหนองปลิงร่วมกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลและตัวแทนชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองหนองปลิงได้ตระหนักถึงความสำคัญของเทศกาลเข้าพรรษาจึงได้กำหนดจัดโครงการส่งเสริมประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาและถวายเทียนจำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเพื่อนำเด็กเยาวชนและประชาชนและพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามนี้ไว้สืบไป โดยมีพิธีแห่เทียนจำนำพรรษาพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนพิธีถวายผ้าป่าสามัคคีและพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนจะให้แต่ละหมู่บ้านแยกย้ายนำเทียนจำนำพรรษาไปถวายณวัดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองปลิง ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองปลิงนำเทียนจำนำพรรษาไว้ยังวัดศรีโยธินทำนองอุปถัมภ์ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานครั้งที่ สิบเอ็ด สืบสานงานประเพณีชาวอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่งหน้าโรงเรียนบ้านดงขุยโดยมีนายนาวินสังขมาศนายอำเภอชนแดนกล่าวรายงานซึ่งสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเพื่อสร้างพลังศรัทธาให้กับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญและร่วมอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีสร้างความสามัคคีซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้บรรลุถึงความสำเร็จของพี่น้องชาวอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่งพร้อมทั้งหน่วยงานต่างๆได้เข้ามาสนับสนุนการจัดกิจกรรม โดยในงานมีขบวนแห่เทียนพรรษาสวยงามจำนวน ยี่สิบสี่ ขบวนแห่โดยมีการประกวดต้นเทียนจำนำพรรษาและการประกวดขบวนแห่เทียนจำนำพรรษาอีกด้วย นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานกิจกรรมเดินธรรมยาตราถวายเป็นพุทธบูชาบนยอดเขากบในโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระราชรัตนเวทีเจ้าวาดวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์และส่วนราชการเอกชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนร่วมกิจกรรมณบริเวณหน้าพระอุโบสถวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงเดินจนถึงยอดเขากบอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยรับทราบและเข้าใจถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา ที่วัดคูหาสุวรรณตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเทียนพรรษาพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารโดยพระครูวิบูลย์สุภกิจเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำพระสงฆ์สามเณรจำนวน ยี่สิบสาม รูปเข้าทำพิธีและได้แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยมีศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี ที่จังหวัดอุทัยธานีบรรยากาศการทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตามวัดต่างๆในจังหวัดอุทัยธานีเป็นไปอย่างคึกคักยังคงเนืองแน่นด้วยพุทธศาสนิกชนที่พากันมาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกเข้าวัดทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์และถวายเทียนหลอดไฟผ้าอาบน้ำฝนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างอิ่มบุญและชื่นมื่นเนื่องในวันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชา ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชาหรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรกจึงถือได้ว่าเป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกและด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดงเปิดเผยทำให้แจ้งแก่ชาวโลกซึ่งพระธรรมที่ตรัสรู้ได้จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์